ดังๆสองทำยังไงก็ได้ให้กระจกมันเปิด วิธีการเอากระจกเปิดก็คือถ้าเรามีกุญแจเราก็กดลงได้ ถ้าเป็นแบบกดแต่มันมีรถแบบเก่าๆที่มันเอามือหมุนเราเห็นมันจะเป็นมือหมุนๆนะคะอันนั้นเราเราหมุนได้แต่ ถ้าเกิดว่ารถมันปลดล็อกมันล็อกอยู่เราสามารถเอามือไปเขี่ย ดันให้มันเปิดได้เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าส่วนต่างๆของรถมีอะไรและเราสามารถเอาตัวรอดได้ยังไงบ้างอ่ะไปเลย
เออหนูวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องความปลอดภัยนะลูก นะครับในกรณีที่หนูอยู่ติดอยู่ในรถเนี่ย หนูมากับพ่อแม่หรือหนูจะไปเที่ยวไปอะไรแล้วแต่นะลูก เพราะตอนนี้เนี่ยมีข่าวอุบัติเหตุเกี่ยวกับลืมนักเรียนไว้ในรถ แล้วพอไว้นานๆปั๊บ รถจอดอยู่ในร่ม ในร่มก็ดีไปแต่ถ้าจอดอยู่กลางแดดเป็นไงลูกเราเป็นไง
ร้อนไหม
ร้อนไหม
หายใจออกไหม
เออเราหายใจออกไหม เราก็ทำไมครับ ตาย อันหนูรู้นะนี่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  นี่เขาเรียกว่ารีโมท นะครับรีโมทนะลูก หนูดูนี่นี่นี่หนูดูนะอันตัวบนเนี่ยมันเป็นรูปลูกกุญแจ กุญแจที่มันล็อกเพราะฉะนั้นอันนี้เขาเรียกว่ากดล็อก มันจะทำไมลูกประตูจะทำไม ปิด เนี่ยถ้าเรากดเนี่ย มันจะปิดเห็นไหมดังเสียงกลึก ถ้าเราต้องการจะเปิดให้กดที่ไหนลูก กดที่ไหน ตัวล่างใช่ไหมกดนี้ใช่ไหม แล้วเราก็ทำไมลูก เปิดได้แล้วเราออกมาได้ไหม ได้อย่าไปล็อกตัวเองนะกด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 นี้ก่อนนะกดนี้ตัวนี้ตัวบน ล็อกใช่ไหมลูกรถล็อกใช่ไหมอ่าจากนั้นใบหม่อนเรากดตัวนี้ อ่าใบหม่อนเราเปิดประตูที่ลูก
แรงๆลูก อึ๊บ
อ้าว นี่ หมอนออกได้ไหม ได้ไหมครับ เออแล้วเราปลอดภัยไหม ปลอดภัยไหมลูก
ดูนะคะตรงนี้ ตรงนี้เห็นไหม ถ้ารถมันล็อกอยู่ให้เด็กๆเนี่ยดึงตรงนี้ขึ้นปุ๊บ เปิดได้ใช่ไหมคะอ่าแต่ตะกี้ครูเมย์เห็นเอิร์ธเอิร์ธเก่งมากเลยเอิร์ธกดตรงนี้แล้วเอิร์ธก็ปลดอย่างนี้เลย อ่าถ้าเด็กๆติดอยู่ในรถบีบแตรก็แล้วไม่มีใครมาช่วยเรียกก็แล้วตะโกนก็แล้วไม่มีใครมาช่วยให้เด็กๆดึงตรงไหน ดึงตรงที่จับดึงเลย แรงๆปึ๊บแล้วก็เปิดประตูไปใช่ไหมคะ แล้วก็ออกได้เลย
อ่านักเรียนคะตอนนี้เพื่อนของเราติดอยู่ในรถแล้วดูซิเอิร์ธจะทำยังไง เอิร์ธจะทำยังไงคะ ดูซิเอิร์ธจะออกจากรถได้ไหม เอิร์ธจะออกจากรถได้ไหม เอ๊ะปรบมือให้เอิร์ธหน่อย
เอาตัวรอดจากการติดรถ มีสามขั้นตอนหนึ่งทำไงคะ บีบ บีบแตรเสียงดัง เพื่อให้ผู้ใหญ่หรือคนที่อยู่แถวนั้นได้ยินว่ามีใครอยู่ในรถ นะคะสอง เปิดกระจก เปิดกระจกเพื่อให้รถมีอากาศ เราจะได้ไม่ขาดอากาศหายใจนะคะ และสามปลดล็อกเพื่อเอาตัวเองออกจากรถ รถทุกคันจะมีปุ่มล็อกอยู่ให้นักเรียนงัด แล้วก็เปิดออกเปิดออกมานะคะ อย่าลืมนะ บีบแตรเปิดกระจกปลดล็อกสามอย่างนี้นะคะ วันนี้ เด็กๆเข้าใจไหม เข้าใจนะคะ การติดรถเป็นเรื่องที่อันตรายมาก เราต้องรู้จักเอาตัวเองให้รอดนะคะ